สวัสดีค่ะ วันนี้ test สินค้านะคะ เป็น ซี พี ยู Mainboard นะคะ ซี พี ยู เอฟ เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ กับ Mainboard Gigabyte จี เอ เก้าเจ็ดศูนย์ ดี สาม นะคะ อันนี้เป็นลูกค้า Lazada นะคะ ดูก่อนนะคะ ช่องแลนติดปกตินะคะ เรา test กับแรมเป็นแรม Duo นะคะ ไม่มีเสียงพัดลม ซี พี ยู นะคะ มาดูหน้าจอ Windows ค่ะ ตัวนี้โชว์ว่าเป็น เอฟ เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ เป็น Socket เอ็ม สามบวกค่ะ เมนบอร์ดเป็น Gigabyte เก้าเจ็ดศูนย์ เอ ดี สาม นะคะ มาดูช่องกราฟิกการ์ดค่ะ กราฟิกการ์ดเป็น จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ แต่ว่าเมนบอร์ดอ่านหมดนะคะ Memory เราใส่เป็น Duo นะคะ ดี ดี อาร์ สาม ตัวนี้เราใส่ แปด สองตัวเป็น สิบหก จิกขึ้น Duo นะคะ เห็นหมดนะคะ ทดลองเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่า เน็ตมาเรียบร้อยนะคะ เข้าเน็ตได้ปกตินะคะ แลนใช้ได้ปกตินะ ผ่านนะคะ